เอ้า ลูกชายข้อย ลูกชายป้านาง หาวก็เพราะหาว ฝนจะตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อะไรลูก หมูฝนสิตกหนู น้องสิแล่นบ่ หือ น้องสิแล่นอยู่บ่ ฝนสิลงแล้วเดะลูก แต่ลุงเดียตื่นก่อนค่ะ เอาไป เอาหมูไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็มานั่งพักนะคะ ยังไม่ได้พาวิ่งค่ะ ยังไม่ได้พาแล่น นะ ไปแล้ว พาดีดีไปแล้ว ดีดี <coughs> ดีดีสิโวยวายนะคะ เสียงดังค่ะ ดีดีจะเสียงดัง โวยวาย จะเสียงดังแล้วก็จะโวยวายค่ะ ดีดี แต่ แต่รู้สึกว่าหมูเขาจะ เขา เขาจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ เขาจะโตขึ้น เขาจะบ่ <laughs> เขาสิเว้าง่ายขึ้นนะคะ เว้ารู้เรื่อง เว้ารู้เรื่องขึ้นเยอะ อือฮึ เดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ฝนสิตกห่ำบ่ อืม อากาศยามมื้อเช้า ฝนจะตกแน่นอนเลย มืดครึ้มค่ะ เจ็ดโมง <coughs> เจ็ดโมงแล้วนะคะ เจ็ดโมงแล้ว ก็สิบอกว่าบรรยากาศคือฝนสิตก น่าจะเป็นฝนแรกของปีนะคะ ถ้าตกนะ ถ้าตกมื้อนี้ค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะ ฝนแรกของปี มืดครึ้มมาเบิดแล้วค่ะ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นๆนะ ดูมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก็จะพาหมูวิ่งก่อน พื้นที่บริเวณหน้าบ้านน้อง ก็จะสูงแบบนี้ค่ะ สูงแบบนี้ คือถ้าบ่เฮ็ดกำแพงนี่ ดินนี่ ใช่ไหม ฝนตกดินก็จะไหลลงถนนนะคะ พูดถึงก็อันตรายนะคะ สำหรับคนขับขี่ไปมาค่ะ อันตรายอยู่เดะหมายถึงถ้าฝนตกนะ มันก็จะไหลลงแล้วดิน ดินพวกนี้คือรถถ้ามาแรงๆ หมายถึงมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะลื่นค่ะ เพราะว่าสูง สูงจากพื้นมากนะคะ เมื่อกี้อัน อาบังว่า อันบ่าวโทนว่า นั่ง นั่งเฝ้าตูรู ตูรูแผลจากการที่น้อง ที่ ที่ปล่อยไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ สองสามวันที่แล้วที่หลังจากทำหมันค่ะ ปล่อยไปแล้วก็ไปถือแมวโพงใหญ่กัดนะคะ ห้อยแผลนะคะ ห้อยแผลของแมวโพงใหญ่นะคะ กัด แล้วทีเนี้ยเมื่อคืนก็ฮ้องเบิดคืน เมียว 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 คือแมว แมวก็เสียง แมวนะเสียงไม่ดังหรอกค่ะ แมว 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 แมวน่ะเสียงเบาๆค่ะ แมว แต่ว่าฮ้องเบิดคืน บ่าวโทนว่า ตายแท้ ถ้าเป็นจั่งซี้อีกอาทิตย์หนึ่ง เพิ่นโซแท้ หมายถึงคนนะ <laughs> คนโซแท้บ่ได้นอน จะร้องค่ะ ปรับตัวยังไม่ได้ จะตกแล้วนะ เดี๋ยวแม่จะพาน้องวิ่งอยู่ แม่จะพาน้องวิ่งอยู่ ยังไม่ได้ไปดูกระต่ายเลย มันก็เป็นการ มันก็เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งอะค่ะ ที่ เบิ่งๆกันไปค่ะ เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะ เพราะการเลี้ยงกระต่ายไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ บ่แม่นว่าเอาเขาใส่กรงแล้วก็ ให้อาหารก็จบ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ก็เมื่อคืนก็มีคอมเมนต์มาเยอะแยะนะคะ คอมเมนต์มาเยอะแยะ ก็ บ่อยากเว้าหลายค่ะ เว้าให้ฟังว่า บางอย่าง สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตบางอย่าง มัน มัน ถ้าไม่ใช่แนวของเรา จั่งซี้นะ เราก็บ่รู้ เอา คือความรู้ก็คือ เว้าตรงตรงก็คือคนบ่รู้นะ บ่เคยเลี้ยง บ่เคยอิหยังต่างต่างนะ บ่เคยมีความรู้ด้านนี้ ถึงสิแนะนำว่าอาจสิต้องเลี้ยงจั่งซั้น ดูจากตรงนั้นตรงนี้ อิหยังมันก็บ่คือคนเคย เลี้ยงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้มีหน้าที่เพื่อมานั่งเลี้ยงตรงนี้นะคะ ก็เลยแบบ เออ นะ ขอให้ เอฟ ซี เข้าใจหลายๆท่าน ไม่ใช่ว่าไม่อยากเลี้ยง แต่คือสิ่งมีชีวิต ถ้าสมมุติ สมมุติเขาเป็นอะไรนะคะ สิ่งที่ให้มารู้อยู่ เอฟ ซี ให้มาคือมีค่าแน่นอนค่ะ มีค่า เราให้ความสำคัญอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย พวกเจ้าก็ต้องรู้ว่าคนที่เลี้ยงนะ เขาบ่ได้เป็น อั่น ผู้เชี่ยวชาญด้านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะคะ บ่ต้องยกตัวอย่างหยัง ยกตัวอย่างแค่เนี้ย บักหมูนี่ค่ะ เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงยากนะคะ เราเจอแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นกับน้อง คือตกใจค่ะ นั่นแหละค่ะ กว่าจะปรับตัวได้ แต่เนี่ยก็ยังไม่ได้ไว้วางใจนะคะ อะ เข้าใจความรักของ เอฟ ซี ที่มีให้น้องนะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง มัน ถ้ามันเกินที่ คือความสามารถเราไม่ได้ขนาดนั้นไง ขอให้ท่านเข้าใจค่ะ อ้อ สิไปไสบ่ได้เดะ มีสัตว์เลี้ยงนี่เข้าใจบ่ เราต้อง เราต้องเสียสละเวลาเลยค่ะ <clears throat> เว้าตรงตรงคือเสียสละเวลาที่เรา เอ่อ ไม่ใช่ว่า เออ อยู่กันหลายคนแล้วก็ช่วยกันดู มันบ่ได้ มันก็อยู่หลายคนอยู่ แต่ว่ามันก็คนละเวียกคนละหน้าที่การงานค่ะ เข้าใจบ่คะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ช่วยกันดูตรงนั้นตรงนี้ มันก็ถนัดไผถนัดมัน เบิ่งไผเบิ่งมันค่ะ บ่แม่นแนวว่าบ่ได้มีผู้เก่ง บ่ได้มีผู้ใดเก่งมาแต่ไสเลยค่ะ มาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกนี้ โอ๊ย ก็ปากบ่ออกคือกันค่ะ ปากบ่ออกค่ะ เราบ่รู้ว่าเราสิเฮ็ดออกมาได้ส่ำใด ถ้าเกิด ของที่ให้มาแล้วเรารักษาไว้ไม่ได้ก็เจออีกค่ะ เจอดราม่าแน่นอน คือ เราจะไม่ล้อเล่นกับสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตพวกเขา ให้เขาอยู่ในที่ของเขาอะ ที่ที่เหมาะสมจะดีที่สุดค่ะ หมู แม่ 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 พาวิ่งเถอะ ก็ได้เว้าถึงเรื่องเนี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ กระต่ายก็จากตอนแรกจะนอนกับบ่าวโทนนะคะ เอาใส่ลังจะวางไว้ ทีนี้มันแคบมากแล้วก็มันไม่มีที่นอนนะคะ แล้วตูลูก็ไม่นอนเลยค่ะ บ่าวโทนก็เลยเอาไปแยกไว้ท้ายกระบะรถค่ะ นี่นอนอยู่ในลังในหั้นนะคะ ว่ากันไป นี่ข้อยสิเอาลูกชายไปแล่นก่อน สงสาร เขา เขาไปวิ่งก่อนที่ฝนจะตกนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านคือบ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ ต่อไปป้านางก็สิ จากตอนแรกคือไม่ค่อยใส่ใจคอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะ แต่ตอนเนี้ย คอมเมนต์ด้านลบนะป้านางจะปักหมุดเลยนะคะ ปักหมุดให้ เอฟ ซี ล่ะ เข้าไปเบิ่งค่ะ คอมเมนต์ด้านลบ หรือว่าเว้าอิหยังที่บ่สร้างสรรค์ค่ะ ป้านางบ่ลบออกเด้อค่ะ สิ สิ สิปักหมุดเดะ เพราะฉะนั้น <laughs> เอาแบบนี้เลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ